สวัสดีค่ะ นาตาลีปณาลีค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะเป็นใคร
เรื่องนี้นะคะ นาตาลีรับบทเป็นเจ้าหญิงจัสมินจากซามาค่ะ ตัวของ character ของจัสมินเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ ชอบเล่นกีฬา อยากจะมีชีวิตอยู่นอกวัง อยากจะท่องเที่ยว แล้วก็ไปบ้านเกิดแม่ค่ะ
อืม บทยากง่ายยังไงบ้างกับการมารับเล่นเรื่องนี้
สำหรับบทเจ้าหญิงจัสมินนะคะ ก็ถือว่าเป็นบทที่ยากบทหนึ่งเลยค่ะ เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยต้องเล่นเป็นเจ้าหญิงด้วย แล้วก็มี character ที่ แก่นแก้ว แต่ต้องคงความเป็นเจ้าหญิงอยู่ทำให้บทนี้เป็นบทที่ท้าทายมากสำหรับนาตาลีค่ะ
ต้องเตรียมตัวกับบทนี้ยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยค่ะ ก็ต้องอ่านบทให้เข้าใจก่อนนะคะ เราต้องดูถึงภาพรวมว่าเนื้อหาโดยรวมเป็นยังไง แล้ว character ของเราเป็นยังไง รวมถึง character ของคนอื่นเป็นยังไงค่ะ
อืมอะไรที่ยากที่สุดสำหรับเราในบทนี้
สำหรับบทนี้นะคะ จุดที่ยากที่สุดก็คือการแสดงให้เหมือนเจ้าหญิงจริงๆ เนื่องจากตัวเราเนี่ยไม่ใช่เจ้าหญิงจริงๆ แต่ว่าเราต้องรับบทเป็นเจ้าหญิง เราเลยต้องมี character ที่มีความเป็นเจ้าหญิง แล้วก็มีความสง่างาม โดยที่ใครมองก็จะต้องรู้เลยว่าเนี่ยเจ้าหญิง
กับพี่เด่นคุณเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ กับพี่เด่นคุณก็เป็นการเจอกันครั้งแรก แล้วก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกค่ะ ก็พี่เด่นเนี่ย เป็นนักแสดงที่ได้มีการถ่ายละครมาอยู่ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็มีทักษะการแสดงอยู่แล้ว ก็จะไม่เป็นการยากมากสำหรับพี่เด่น แต่ว่าตอนนี้ก็พี่เด่นเนี่ยก็จะเก่งเรื่องแอคชั่นคิวบู๊แล้วก็ฉากอารมณ์เนี่ยเขาก็เก่งมาก แล้วก็สามารถช่วยส่งให้นาตาลีเนี่ยรับส่งบทกันได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
เรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของนาตาลีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกของนาตาลีนะคะ ที่ได้มาเล่นก็ ทางช่อง 3 แล้วก็ทางกันตนาก็ได้มอบโอกาสดีๆให้นาตาลีได้เล่นเป็นจัสมินค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงที่ต้องมาเล่นกับคุณกระหม่อมด้วย
ค่ะสำหรับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะคะ ก็รู้สึก ดีใจมากที่มีโอกาสนะคะ ได้ร่วมงานกับพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเนี่ยเป็น นักแสดงท่านหนึ่งที่ มี ท่านทรงเข้าใจบท มาก แล้วก็ทรงมีทักษะทางการแสดงที่สูงพอสมควร เนื่องจากท่านก็ได้เล่นมาแล้วหลายเรื่องนะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพระองค์ท่านค่ะ
อืมสิ่งที่ห้ามพลาดสำหรับเรื่องนี้ อ่า
สำหรับเรื่องดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินนะคะ เป็นละครครบรสเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราเนี่ยมีฉากถ่ายทั้งที่ต่างประเทศ ทั้งกรุงเทพ มีทั้งบู๊แอคชั่น ดราม่าเลิฟซีน และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่รับรองเลยค่ะว่าเมื่อท่านผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยจะต้องรู้สึกฟินแล้วก็มันไปกับเราแน่นอนค่ะ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่
สำหรับละครดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินนะคะ ท่านผู้ชมนะคะจะได้ชมกันในวันที่ 7 ธันวาคมนะคะ ทุกคืนวันพุธพฤหัสค่ะ เวลา 20:20 ค่ะ